สวัสดีครับร้านมาวินเคียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี และสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้เราจัดส่งรถบัสจรูญทัวร์นะครับที่เราขับมาจากเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสองคันนี้นะครับผมจัดส่งลูกค้า ที่รามคำแหงนะครับผม ชื่อบริษัทอะไรนะตรีตรีทัศน์เกียร์เนียลิ่งจำกัดนี่แหละครับผมอยู่แถวรามคำแหงนะครับ รถคันนี้เราซื้อมาที่เดียวกันนะครับเจ้าของเดียวกันนะครับผมรถสองคันนี้คันสีเหลืองนะจรูญทัวร์แล้วก็ขายไปที่เดียวกันอีกนะครับผม <laughs> สบายเลย ซื้อมาพร้อมกันก็ขายไปพร้อมกันนะครับ ปิดการขายเป็นทางการนะครับผมก็น่าจะ ส่งวันพุธตอนเช้านะครับช่วงเช้านะครับผม นี่แต่ว่าเราจะเตรียมความพร้อมเราจะออกไปวันนี้นะครับผม นี่อีกคันหนึ่งนะครับนี่ เป็นรถพัดลมเครื่องท้ายนะครับ คือ จี พี เอส เราติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยทั้งสองคันเลย จี พี เอส นะ นี่สติกเกอร์ร้านนะครับ เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมูกน้ำมันก่อนนะครับหลังจากเช็คน้ำมันเครื่องเช็คน้ำนะครับผมต้องไปเติมที่ปั๊มเอสโซ่ในห่างจากร้านเราก็ประมาณกิโลหนึ่งนะครับผม เติมทั้งสองคันใส่ถังเลย ไป คือเราต้องขับรถเข้าขนส่งก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปตรวจ สภาพต่อทะเบียนให้ลูกค้านะครับเราต่อที่จังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะครับผม นี่ ก็ไปหลังจากไปเติมน้ำมูกน้ำมันเสร็จก็จะขับเข้าขนส่งทั้งสองคันเลยนะครับผมไปตรวจสภาพแล้วก็ จะปล่อยรถไปกรุงเทพเลยนะครับ เดี๋ยวถือเอกสารตามหลังไป ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเด้อ คันนี้น้ำมันหมดวะท่านจังไดมาท่าน ไอ้สอนมาน้ำมันหมดวะท่าน น้ำมันหมดวะท่าน นั่นเจ้าก็ว่าไปรถละ มันเบา
ขึ้นไอ้มันขึ้นล้อแดงแล้วไหม มันก็ตามรถมันขึ้นล้อแดงวะ
ทีมงานเราไปวันนี้จะไปด้วยกันทั้งหมดสามคนนะครับ มีศรีบุญเรือง ขับรถบัสแล้วก็สอนอาขับรถบัสให้ฟิลิปคนฝรั่งเศสขับปาเจโร่ตามหลังไปนะครับ ผมไม่ได้ไปนะครับวันนี้ ทีมงานไปด้วยกันสามคน ไม่แน่นะครับอาจจะได้ขับคันหนึ่งกลับมาที่อำเภอวังน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะติดต่ออีกทีนึงนะครับ ที่อำเภอวังน้อยอาจจะได้ขับกลับมานะครับ ขากลับจากส่งรถเสร็จนะครับผม ออกมาแล้วคันหนึ่งนะครับ คันนี้จะขับโดยสีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผมขับโดยช่องสีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คันนี้เป็นเครื่องท้ายสแกนเนียนะครับผม เป็นถุงถุงลมนะครับคันนี้เป็นถุงลม จะไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ อ่าอันนี้เป็นคันที่สองขับโดยโซเฟอร์สอนอากนะครับ ก็ขอขอบคุณบริษัทตรีทัศน์ เอนจิเนียริ่งจำกัดนะครับ อยู่แถวรามคำแหงนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาไปส่งที่ไหนครับเดี๋ยวผมจะโทรไปขอพิกัดอีกทีนึงนะครับผม แล้วก็ส่งให้ทีมงานเรานะครับ เอาสายว่างแล้วไป ตอนนี้รถบัสเราทั้งสองคันก็มาถึงขนส่งแล้วนะครับผมรอเข้าตรวจสภาพนะครับ พอตรวจสภาพต่อทะเบียนเสร็จก็จะปล่อยให้ไปไปกรุงเทพเลยนะครับผมทั้งสองคันนี้ เดี๋ยวจะให้ทีมงานเราอีกคนหนึ่งวิ่งตามนะครับ ตอนนี้รอเข้าตรวจนะครับรอเข้าตรวจ เบอร์เหรอ ต้องการให้ซิดกันที่สุด อ่ะ แอนว่าไปหนึ่งศูนย์เขาเลย อ้าวบอกทีมงานห้องขยับมา นี่ครับ คือลูกค้าให้เราต่อทะเบียนด้วยครับรถบัสสองคันเนี่ย ซื้อมาก็เจ้าเดียวกันนะครับขายไปก็ให้เจ้าเดียวกันเหมือนเดิมนะครับผม คันแรกตรวจสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับผม คันนี้เป็นโซเฟอร์สอนอาขับนะครับ เหลืออีกคันหนึ่งรอตรวจสภาพอยู่นะครับผม นี่แต่แขกว่า เอาเสียยุทธครับ <laughs> มาตรวจสภาพต่อทะเบียนก้อนส่งให้ลูกค้าครับเสียยุทธมาอย่าง
ต่อทะเบียน
ครับครับนี่
ขออนุญาต
เราว่าอย่างไร
สวัสดีครับ
นี่ระยะมันของนี่เราจะเบิ้งให้ดอกสายไฟมันต่ำ
เขาจะไปหาผู้ใดได้
ไอ้แขกก็เลยอยากง่าย
แข่งให้ก็
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอก
อ๋อก่อนน้ำลูกค้าก่อนโทรลูกค้า
อ่าก่อนส่งค่าต่อทะเบียนลูกค้าครับ คันแรกออกไปรอที่ข้างทางด้านนอกแล้วนะครับผมเหลือคันที่สองครับคันนี้ขับโดยช่องสีบุญเรืองนะครับผมกำลังตรวจสภาพอยู่ครับเช็คระบบเบรกล้อหมุนอยู่นะครับ คันที่สองตรวจสภาพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วไปเด้อ เดินแล้วหรอบ่ ออกจอดนี่ก่อนบ่ โอ้เป็นออกว่าเบิ่งเรียกกันสี่เห็นบ่ เจ้ แล้วไป ไปเลยไปเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับสารอากนำหน้าก่อนนะครับกันนี้ จะไปเลยนะครับผม อ่ายิงยาวเลยครับผมปลายทางกรุงเทพมหานครนะครับผม ออกจากขนส่งยิงยาวเลยครับ ตรวจสภาพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับรอแค่เล่มคู่มือแล้วก็ ป้ายกำกับภาษีนะครับ สอนอากนำหน้าไปก่อนแล้ว อ่าเดี๋ยว สีบุญเรือง ออกจากขนส่งมายังครับ ออก กลับรถมาแล้วกลับรถมาแล้วครับผมกลับรถมาแล้ว มาแล้วครับคันที่สอง คันนี้ขับโดยช่องสีบุญเรืองนะครับ ยิงยาวกรุงเทพเลยนะครับผมก็ขอขอบคุณ บริษัทตรีทัศน์ กีเนียลิ่งจำกัดนะครับ เขตรามคำแหงนะครับที่อุดหนุนรถบัสสองคันไปใช้งานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ